เอาก่อนรับพรฟังนิดหน่อย พระเรา เข้าพรรษามา เรียกว่า ยังเหลือเพียง พรุ่งนี้ ก็ออกพรรษาแล้ว มีเข้าพรรษามีออกพรรษา มีต้นปีก็มีปลายปี มีเกิดก็มีดับ เป็นของธรรมดา แต่ว่า แต่ละวันแต่ละพรรษา เราทำประโยชน์ไว้ ก็ถือว่า ได้กำไรชีวิต เช่นเดียวกับผู้ล่วงลับไปแล้ว เขา ล่วงลับไปแล้วก็ตาม แต่บุญกุศลหรือบุญกุศล ประโยชน์ที่ทำมาแล้วนั้น ก็ยังเป็นผลติดตามตนเองไปได้ เช่นเดียวกับออกพรรษา ไม่บุญกุศล ทำไปแล้วไปไหนบุญกุศลตามไป อย่างหนึ่ง เขามีการกล่าว ภาวนาตนพวกนี้ เราทั้งหลายก็ต้องพยายามต้องจำไว้หน่อย สังฆัมบันเตปวาเรเม เทเทนวาตุเตนวาทังอริยะ วรันตวังอะไรโดนุฟังปาริยะ ปัตันโตปฏิกริตามิ ข้าแต่สงฆ์เจริญ ถ้าได้เห็นได้ยินได้ ฟังได้สังเกตว่า ข้าเจ้าได้ทำผิด อย่างใดหนึ่ง ขอท่านจงมีความกรุณา ช่วยชี้แจงได้ ให้ทำด้วย ข้าเจ้าเห็นแล้วจะได้แก้ไขทำเกิน เป็นส่วนหนึ่งของ การอยู่ถึงนะมากมายด้วยกัน เราก็กลายเป็นญาติได้ทำกัน หวังดีกัน ผู้ใหญ่กันแล้ว การกล่าวภาวนาไว้ เป็นการแสดงว่า เรายอมรับว่าเราเองอาจจะมีบกพร่องผิดพลาด ก็หวังว่าบุคคล ที่เห็นประโยชน์ ในการปรุงตนเอง ช่วยชี้แนะด้วย นั่นเรียกว่า เป็นตัวหนึ่งของการลดทิฏฐิมานะ ไม่ถือตัวว่าตนเองถูกอย่างเดียว อาจบกพร่องได้ก็ได้ จึงกล่าวภาวนาไว้เป็นธรรมเนียมของคณะสงฆ์ ซึ่งชาวบ้านก็นำไปใช้ได้ อย่างหนึ่งผู้ที่ มาทำบุญอย่าลืมว่า บุญทำนั้น สามารถอุทิศกุศลให้แก่ ผู้รับแล้วได้ นั่นคนทำบุญนี้ก็เรียกว่า มีเสบียงบุญที่ทำเองแล้วได้ผลเองแล้ว ยังแผ่กุศลเป็นนั่นผู้ให้ได้นะ ทุกครั้งที่การทำบุญเป็นผลดีต่อตนเองรู้เอิญมีแค่โมทนา รูปร่างของคนรัตติรัตไตก็สอนที่ทำนั้น จงเป็นพระปัจจัย มีส่วนช่วยรักษานั้น พ้นจากทุกข์โศกโรคภัย อันตรายนานาประการ เพื่อประสบความสุขของท่านด้วยอายุวนะสุขภา ทางบัตรนั้นใด ให้สำเร็จผลด้วยดี โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเถิด ยะถาวาริวังหาปุราปริปุเรนติสังรัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิทิตังวติตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา ยันโท ปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโส ยะถา อาโน อาโน เวนาโน เน อะ รา เน โย อา นาเน ธรรมญา อา นามา ทานิ ยุอันโน โย นัตเตเมสรณังอัญญัง โมโนเอ เอ นา สังกัตวาพุทธรัตนัง เอ รัตนตยานุภาเว โน
สุขังพลัง ชีวิอายุจวันโนจะ โภคังวุฒิจยสวา ตวัสสะ อายุจะ ชีวสิทธิภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ สา โสทิภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะ สาโสทิภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสติ ภวันตุเต